สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับพี่อาร์มบาโลนนะฮะ
ครับผม แล้วพี่อาร์มแชร์นะครับ
ครับผมในวันนี้เราสองคนก็จะมาพูดถึงเรื่องการแข่งขันนะครับ XSHOT New Blood of June Tournament นะฮะที่เพิ่งปิดรับสมัครไปนะครับผมแล้วในวันนี้เราก็จะเป็นการแข่งขันในวันแรกนะฮะก็น้องๆคงสงสัยว่าน้องๆหน้าใหม่นะครับที่มาเข้าแข่งขันนะคงสงสัยว่า
ครับ ใช่ ครับผม ใช่ครับ ลงทะเบียนยังไงเวลาแข่งขันยังไง
เวลาแข่งขันยังไงเวลากี่โมง แข่งด่านอะไรยังไงโพสยังไง
อ่า ครับต้องนัดยังไงใช่ครับ
นัดยังไงใช่ครับเราก็จะมาแจงนะฮะความสงสัย
ชี้แจง ชี้แจงให้ฟัง
อย่างแรกเลยนะครับ เราไปแบบไวๆเลยนะก็
ครับ
เราจะเริ่มแข่งขันนะครับ1 ทุ่มตรงเท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ไปเข้าไปนัดบอร์ดให้เรียบร้อย
ใช่
หากเรานัด1 ทุ่มตรง และทีมคู่ต่อสู้นั้นมาเลยเวลา
ไม่มา
เราสามารถเข้าห้องไปสร้างนะฮะ5คนแล้วก็สามารถโพสต์ชนะบายได้
ไม่มา ใช่
แต่วิธีการโพสต์นั้นเราต้องมีภาพยืนยันอย่างเช่น เราเข้าไป 5 คนใช่ไหมฮะ
ครับ
เราต้องแคปภาพนั้นน่ะแล้วให้เห็นเวลาด้วยว่ามันเลย 1 ทุ่ม
อ่า
10 นาทีอยู่แล้ว เพราะว่าเราให้
ว่าเลยที่เรานัดมาแล้วใช่ครับ
late ได้แค่10 นาทีใช่ แล้วก็ไปโพสต์ในบอร์ดชนะบายเท่านั้นครับเดี๋ยวทีมงานจะไปยืนยันผลว่ายืนยันครับ
ใช่
ก็คือเรียบร้อยทีมงานให้ผ่านเข้ารอบไปในรอบต่อไปนะฮะ
อ่าครับผม
ส่วนวิธีการโพสต์ชนะโพสต์หรือนัดการแข่งขันนั้นก็จะเหมือนกัน
โพสต์ นัดเวลา
แต่ว่าเราจะแยกหัวข้อกระทู้ให้นะฮะ
ใช่ครับ มันจะมีอยู่สองหัวข้อใช่ครับ
น้องๆต้องไปดู ใช่ ก็อย่างแรกนะฮะน้องๆต้องเข้าเว็บไซต์ XSHOT ก่อนนะฮะแล้วก็จะมีเว็บบอร์ดอยู่มุมข้างบนอ่ะบนขวาเว็บบอร์ดนะครับ
ใช่ครับ อ่า คลิกเข้าไปเลยครับ
คลิกเข้าไปแล้วจะมีหัวข้อ XSHOT
ครับ
เกม XSHOT ต่างๆ ในเครือข่ายของ WinnerOnline นะก็กดคลิกเข้าไป
ใช่ครับ
XSHOT แล้วจะมีหัวข้อว่า
ใช่
FB Tournament DK Tournament จะแยกเป็น2 เซิร์ฟเวอร์นะฮะ
DK ทัวร์นาเมนต์ ใช่ครับ
ก็คือสมมุติถ้าเราแข่งเซิร์ฟเวอร์ DK แล้วก็เข้าไปเซิร์ฟเวอร์ DK มันจะมีกระทู้หัวข้อที่พี่ทีมงานกับพี่ใช่มีอะไรบ้างครับ
แข่ง ตั้งไว้ให้แล้ว ตั้งไว้ ก็จะมีหัวข้อที่เข้าไปกระทู้ครับจะมีนัดเวลาการแข่งขัน ส่งผลการแข่งขันก็ให้คลิกเข้าไปเลยสำหรับการนัดเวลาแข่งขันก็เข้าไปพิมพ์ได้เลยสำหรับส่งผลการแข่งขันก็คลิกเข้าไปส่งได้เลยครับใช่
ใช่ ครับเพราะว่าเราจะมีตัวอย่างในนั้น อย่างเช่นพี่ยะยกตัวอย่างไปให้ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เป็นตัวอย่างครับ
อ่า ใช่
อันนี้แจ้งสำหรับน้องๆหน้าใหม่ที่ไม่รู้นะฮะ
ที่ไม่รู้จริงๆนะก็ครับ
หรือถ้าเกิดว่าทำสุดความสามารถแล้ว
ก็ยังไม่ได้อีก
ก็ทักเฟซหาพี่ยะและพี่อาร์มได้เลยนะฮะพี่ก็จะใส่
อ่า เพราะว่าเราทิ้งเฟซไปแล้วใช่ครับ
ใช่เราทิ้งไว้ในบอร์ดแล้วนะฮะ
ครับผมอ่า
โอเคยังไงก็ฝากสำหรับสายเลือดใหม่นะฮะสำหรับทีมไหนที่จะได้ขึ้นไปอยู่ในรุ่น
ใช่ครับ
best ก็คือเจอทีมเต็งนะฮะเพื่อที่จะแจ้งเกิดในวงการเกม
ใช่ครับ อ่า
เมอร์ XSHOT นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรารู้กันแน่นอนครับผม
ครับ
ยังไงเดี๋ยวใครเข้ารอบไปเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้วันต่อวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในหน้าแฟนเพจหรือหน้าข่าวหรือหน้าเฟซบุ๊กพี่ยะและพี่อาร์มเองนะฮะ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับผมครับ
ส่วนวันนี้พวกเราสองคนนะฮะก็มาแจ้งแค่นี้ก่อนนะฮะยังไงก็สงสัยอะไรถามเข้ามาได้เลย
ก็ ใช่ครับ ทักมาได้เลยปัญหาทุกอย่าง
โอเคครับ ส่วนพวกเราสองคนนั้นก็ขอลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ขอลา ครับผม ใช่ครับสวัสดีครับ